สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมลายค่ายรัก บทที่ แปดสิบหก ตอนพิเศษคู่รองศูนย์เก้า หากเซินเหวินหลางรู้ว่าเกาโถจะหายตัวไป คืนนั้นเขาคงไม่ยอมปล่อยเกาโถไป ไม่กี่เดือนต่อมา ในเมืองอี เจียงฮู่ เมืองซู่ ซีเฉิง ทั่วเขตเมืองเจียงฮู้ จอโฆษณานับหมื่นจอฉายประกาศหาคนหายของประธานบริษัท เอช เอส Group พร้อมกัน ประชาชนไม่เข้าใจคำสารภาพของเซินเหวินหลาง พวกเขารู้สึกเพียงว่าชายหนุ่มผู้มั่งคั่งผู้นี้ ซึ่งเต็มไปด้วยพลังในการรายงานข่าวทุกครั้งกลับดูวิตกกังวลและเหนื่อยล้าในวิดีโอ เขาจึงขอร้องเพื่อนเก่าที่ขาดการติดต่อให้ติดต่อกลับมาโดยเร็วที่สุด โดยเขาบอกว่าเขากังวลมากเกี่ยวกับสถานการณ์ โดยเฉพาะสุขภาพ อัลฟาระดับ เอส ผู้มีฐานะมั่งคั่ง มีชื่อเสียงระดับประเทศ และชายหนุ่มรูปงาม ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อลงประกาศหาคนหายไปทั่ว การแสดงออกถึงความห่วงใยและความกังวลอย่างจริงใจของเขา รวมถึงพฤติกรรมที่ผิดปกติต่างๆ ล้วนทำให้คนภายนอกพูดถึงเรื่องนี้ ก็แค่เพื่อน จำเป็นต้องทำเรื่องให้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เขารวยและมีเวลา ต่อให้หาแมวหรือหมา ก็ยังใช้เงินเป็นร้อยล้านได้ แมวหรือหมาอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าเพื่อนเก่าที่เขาพูดถึงน่าจะเป็นคนที่เขาชอบ ฮะ จริงเหรอ ใช่แล้ว ใครกันที่จะยอมทุ่มเงินและความพยายามมากมายขนาดนี้ เพื่อหาเพื่อนธรรมดาธรรมดาสักคน ใช่ ฟังนะ เซินเหวินหลางบอกว่ารู้จักกันมาสิบปีแล้ว เป็นเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมงาน และเพื่อน คุณคิดว่าคนนั้นจะเห็นไหม ฉันว่าอย่างนั้น เรื่องใหญ่โตเป็นข่าวดังไปหลายข่าว คิดว่าคนทั้งประเทศคงรู้เรื่องนี้ แต่นั่นไม่ใช่ แม้ว่าเซินเหวินหลางจะออกตามหาตัวอย่างยิ่งใหญ่ แต่เกาโถคนที่ถูกตามหากลับไม่รู้เรื่องเลย วันนั้นหลังจากปีนหน้าต่างห้องน้ำร้านอาหารออกไป เขาก็เจอกับหมาเหิงในไม่กี่ก้าว โชคดีที่เขาเจอหมาเหิง เพื่อนบ้านเก่าคนนี้ก็ช่วยเขาไว้เยอะเหมือนเคย เขาช่วยชีวิตเขาไว้ หลังจากที่ขึ้นรถของหมาเหิง เกาถูก็ตกอยู่ในอาการโคม่าชั่วครู่หมาเหิง ขับรถตรงไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด สองชั่วโมงต่อมา รถพยาบาลคันนั้นรีบออกจากเมืองหยี มุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลเฉพาะทางฟีโรโมนอันทรงเกียรติที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวงของมณฑล เกาโถถูกโจมตีด้วยฟีโรโมนเข้มข้นจากอัลฟาหลายคน ความผิดปกติทางฟีโรโมนของเกาโถจึงปะทุขึ้นอย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ต่อมฟีโรโมนที่บอบบางบริเวณท้ายทอยของเขากลายเป็นสีแดงและบวม บวมเป็นก้อนขนาดเท่ากำปั้น หลอดเลือดและเส้นเลือดที่ขยายตัวอย่างรุนแรงโป่งพอง เต้นตุบๆอย่างน่าหวั่นกลัว อย่างน่าหวาดหวั่นใต้ผิวหนังที่บาง ในห้องฉุกเฉินกลิ่นหอมอันเข้มข้นของเศษทำให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนหายใจไม่ออก กลิ่นที่เป็นตัวแทนของพลังชีวิตพลุ่งพล่านออกจากต่อมที่ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นแค่กลิ่น แต่มันทำให้ความรู้สึกราวกับแสงตะวันอัสดงที่สดใส ราวกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนเปลวไฟจากตะเกียงที่กำลังจะดับลง หน่วยกู้ภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัย ส่วนใหญ่เป็นชาวเบต้า แต่กลิ่นฟีโรโมนที่เข้มข้นเกินไป ย่อมส่งผลกระทบต่อแม้แต่ชาวเบต้า ทำให้พวกเขากระสับกระส่ายและวิตกกังวล แพทย์โอเมก้าสองคนที่ร่วมปฏิบัติการกู้ภัย ต่างหลั่งน้ำตาหลังจากปฐมพยาบาลเสร็จสิ้น พวกเขาแทบไม่เคยเจอสถานการณ์ที่ท้าทายเช่นนี้มาก่อน ต่อมฟีโรโมนของผู้ป่วยทำงานหนักเกินไป ผลิตฟีโรโมนเกินความจำเป็น ขณะที่ระดับฟีโรโมนในเลือดของเขา ลดลงฮวบฮาบ และพารามิเตอร์ทางชีวเคมีของเขาอยู่ในภาวะย่ำแย่ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ป่วยยังตั้งครรภ์อยู่ เมืองอีซื่อซึ่งเป็นเมืองระดับอำเภอที่มีเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้ว มีทรัพยากรทางการแพทย์จำกัด หลังจากยืนยันว่าอาการของผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมได้ ผู้อำนวยการฝ่ายฟีโรโมนของโรงพยาบาลอีซื่อ จึงติดต่อผู้เชี่ยวชาญประจำจังหวัดทันที เพื่อจัดการให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว เกาถูซึ่งมีอาการหัวใจหยุดเต้นหลายครั้ง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดระดับสูงกว่า โดยรถพยาบาลในคืนนั้น ยี่สิบนาทีจากโรงพยาบาลหลัก กลิ่นเศษในรถค่อยๆจางหายไป เกาโถซึ่งใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้ว นอนนิ่งอยู่บนเตียงฉุกเฉิน หลับตาลง ใบหน้าซีดเกือบ ต่อมของเขาเต้นอ่อนอย่างเห็นได้ชัด ความดันโลหิตของผู้ป่วยลดลงกระทันหัน หัวใจเต้นผิดปกติ รีบจัดการด่วน ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลประจำจังหวัดเตรียมพร้อมแล้ว และมีการปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างแผนกฟีโรโมนและสูตินารีแพทย์ หลังจากการรักษาอย่างเข้มข้นสี่ชั่วโมง สัญญาณชีพของเกาโถก็กลับมาคงที่ในที่สุด แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายโดยสิ้นเชิง โชคดีที่ทารกในท้องของเขายังแข็งแรงอย่างเหลือเชื่อ แม้ว่าเกาโถจะหัวใจหยุดเต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และแพทย์จะประกาศอาการวิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งเขาและทารก แต่เขาก็สามารถรอดชีวิตมาได้ โดยฝังตัวอยู่ในโพรงสืบพันธุ์ของพ่อโอเมก้า และดูดซึมสารอาหารอย่างหมดสิ้น ขณะที่เกาโถถูกเข็นออกจากห้องฉุกเฉิน โดยทีมแพทย์ มาเหิง ซึ่งรออยู่ที่โถงทางเดินเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็หลั่งน้ำตาออกมา กระต่ายน้อยดูป่วยหนัก เพื่อควบคุมปริมาณฟีโรโมนที่ล้นออกมา แพทย์จึงผ่าต่อมฟีโรโมนของเกาโถ และฝังอุปกรณ์กั้นเทียมเข้าไป เพื่อป้องกันอาการชักเกร็งจากอาการปวดอย่างรุนแรง จนส่งผลต่อการรักษาหลังผ่าตัด เกาโถจึงคอแน่นด้วยอุปกรณ์ตรึงสีขาวขุ่น หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นและใบหน้าซีดเผือก